ด้านนอกตรงไหนบ้างจ๊ะ เป็นด้านนี้แล้วก็ด้านใน บ้านเมืองไทยด้วยนี่ นี่มีสะพานด้วย บ้านเครื่อง
เมนูแรก อยากจะหัวเราะให้ดังๆ มาบ้านเมี่ยงปูนะคะ สั่งข้าวไข่เจียวหมูสับ <laughs> โฟกัสกินข้าวไข่เจียว โฟกัสกินปูไม่เป็น ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลคุณย่าคะ
ก็เป็นปลากระพงนะลูก
คุณย่าคะ ลูก
สั่งปลาให้น้องไก่อ่ะ นะ สั่งปลาให้ ต้มยำ
แพงค่ะ
แม่
งบเรามาด้วยงบประหยัดค่ะ โฟกัสโอเคไหมคะ ข้าวไข่เจียว โอเคค่ะ
นึกว่าเป็นปลากระพงนะลูก
ฮะ <laughs> อ้าว เมนูที่สอง อันนี้อะไรนะ แกงส้มไข่ปลา มาแล้วจ้า แกงส้มไข่ปลา อันนี้ของโปรดใครเนี่ย
ทุกคนทั่วไป
ของโปรดของคุณแม่
อัปเดต
พี่เกด
สั่งให้การสอบ
จุดเลยค่ะ จุดเลยค่ะ อาหารมาเรื่อยๆนะคะ อากาศดีค่ะ น้ำปั่นยังไม่มาเหรอ
เดี๋ยวเราต้มเราต้มน้ำไปแล้วไงจะกิน อ่ะการอาหาร
อาม่ากินเลย
เดียวเดียว
อันนี้อาม่ายำไข่แมงดาของอาม่า ตามด้วย ข้าวผัดไข่ของน้องคิม น่าสงสารน้องคิมมากวันนี้น้องคิมกินมัง น้องคิมกินมังก็เลยกินได้แค่ข้าวผัดไข่ <laughs> โฉหน้าหน้าเลยอาม่าโฉหน้าหน้าน้องคิม
ไม่มีกระเทียม
ยำไข่แมงดามาดูดิเผ็ดไหมอ่ะปูจะกินได้เปล่า
มีอยู่หนึ่งเม็ด
ฮะ วาย ตายแล้ว ปูก็เลย พาแม่พาทุกคนออกมา กินข้าวที่บ้านเมี่ยงปูนะคะนี่เลย มากัน หกคนนะคะเสียดายที่น้องคิมวันนี้กินมังโฟกัสก็กินปูไม่เป็นก็กินเป็นข้าวไข่เจียวแทน อันนี้อะไรจ๊ะ ช็อกโกแลตเย็น อันนี้น้ำส้มจ้ะน้ำปั่นของน้องโฟกัสแตงโมปั่น ขอบคุณค่ะขาดไข่ตุ๋นอย่างเดียว จ้าจ้าจ้า มาแล้วมาแล้วเปิดฝาเลย ที่เราอยากกินมานานมาก ไข่ตุ๋นปูก้อนเหรอ เมนูเมนูเมนูเอกของเราวันนี้ ยกไปแทนแกงส้มเลยตรงกลางคิมเคลียร์เคลียร์แกงส้ม ยังไม่หมดค่ะแต่ไว้ตรงกลาง เยอะ โอเคค่ะกินเอา
เอาเอานี่ได้
พี่เกดกินพริกไปเยอะ
เอานี่เลยเหรอ
เดี๋ยวอะไรนะ อะไรนะหนูอะไรนะ เลิกแล้วค่ะ
เมี่ยงค่ะเมี่ยง
รู้แล้วค่ะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
รู้แล้วค่ะ
อีกชิ้นหนึ่งพอแล้วค่ะ
ตอนนี้ใกล้อิ่มแล้วนะคะปุ๊กก็สั่ง ไข่ตุ๋นเมี่ยงปู
ไม่เป็นไรพาไปมาไม่ผิดหวัง
วันนี้กินมีแกงส้มไข่บาร์บีคิว
เดี๋ยว
มียำไข่แมงดาตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปแถมให้ลูกชิ้นเพื่อนให้มา
มันมีน้อย
เอาเราเอาถุงพลาสติกมาใส่ทางกันดองเลยไหมคะ
โอ้ยอิ่มมากเลยพุงจะแตกแล้วเนี่ย
อ่าช่วยกันกินหน่อยค่ะรับผิดชอบ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เอารับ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 
ไม่เป็นไรสายแดกรับได้หมดค่ะ สายแดกรับได้หมดค่ะต้องสดชื่น ลืมอะไรปะ
โทรศัพท์เหลืออะไรคะ
บ้านเมี่ยงปูค่ะ บ้านเมี่ยงปู เห็นบ้านเมี่ยงปูไหมคะ
เดี๋ยวทำมะละกอยาวดูที่ว่า